สวัสดีครับ วันนี้ลุงผอ.จะพาพวกเรามารู้จักสมุนไพร อีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง ชื่อนี่ ร้อน นะ อุณหภูมิสูง แต่ว่าเป็นทั้งผลไม้เป็นผลไม้ป่านะครับเป็นทั้งผลไม้ป่าเป็นทั้งสมุนไพร ซึ่งลุงผอ.อยากให้เราได้ รู้จักไว้นะครับ อ่ะไปดูกันเลยนะครับ มะไฟ นะครับมะไฟแดง หรือบ้านลุงผอ.เรียก ไฟกาลูกไฟกานะลูกไฟนั่นเองนะครับ มะไฟหรือลูกไฟหรือหมากไฟอะไรก็แล้วแต่เรียกแต่ละถิ่น นะครับ ซึ่งลุงผอ.ก็ พาพวกเรามาดู แถวบ้านลุงผอ.ก็ปลูกกันไว้นะครับ มะไฟลูกสีแดง อ่ะไปกันเลยนะครับ
เอาละครับ ลุงผอ.จะพาพวกเรามารู้จักกับมะไฟกา ไฟกา มะไฟลูกแดง นะครับมะไฟเตา ส้มไฟดิน ส้มไฟป่า ซึ่งแล้วแต่ท้องถิ่นจะเรียกกันนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เป็นต้น ที่ตาจำรัดชูพลนะ แห่งบ้านสะพานเต่านะ ลูกศิษย์ ของปู่เนตร พ่อของหลวงพ่อนะครับ เป็นผู้ปลูกไว้นะครับผู้ปลูกไว้ซึ่งเห็นว่ากำลังเป็นลูกอยู่ก็เลยเอาไม้พวกเราดูเอามารู้จักกันนะครับ เป็นมะไฟป่านะครับมะไฟกานี่เป็นมะไฟป่า ซึ่งเมื่อก่อนก็ จะกินได้ก็ต้องขึ้นเขานะครับขึ้นภูเขาขึ้นควนขึ้นภูเขาไปเข้าในป่าทึบนะครับ ที่มีผลเนี่ยสีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลอ่อนปนสีแดงนะบางต้นก็เป็นสีแดงบางต้นก็เป็นสีน้ำตาลแก่ๆอ่อนๆ เป็นพืชพื้นเมืองนะครับหรือเป็นพืช ป่า ซึ่ง เป็นไม้ยืนต้น ที่พบ นะครับพบทั่วไปในป่าของภาคใต้ในป่าลึกๆนะครับ แต่ก็มีไม่มากนะครับมีไม่มาก หลายคนก็ไม่ค่อยได้กินนะครับพบทั่วไปในทวีปเอเชียนะ ทวีปเอเชีย เป็นพืชตระกูลเดียวกับมะยมนะครับตะลิงปลิงหรือตะลิงติงนะครับ และก็มะไฟนะครับมะไฟธรรมดาที่เรารู้จักกันนะครับ ซึ่งตระกูลมะไฟนี่มันก็มีหลายชนิดนะลูกปุยลูกอะไรนะมีเยอะแยะอันนี้ก็เป็นมะไฟกา มะไฟลูกสีแดงนะครับ ทีนี้มาดูเปลือกต้นนะครับ เปลือกต้นนี่จะเป็นสีน้ำตาลนะครับเปลือกต้นเป็นสีน้ำตาล ทีนี้ใบนะครับ ใบนี้เป็นใบเดี่ยวนะครับ จะออกเป็นกลุ่มนะต้นเป็นสีน้ำตาลแล้วก็แตกนิดนิดนิดหน่อยเปลือกแตกนะครับ สีเขียวเข้มใบเป็นมันนะครับ ข้อต่อระหว่างโคนใบกับก้านใบนี่ จะบวมนิดหน่อยนะครับจะบวมพองนิดหน่อย นะครับดอกนะครับดอกนี่จะเป็นสีเหลือง นะครับดอกจะออกมาเป็นสีเหลือง ออกที่โคนลำต้นโคนกิ่งนะครับโคนลำต้นโคนกิ่ง ดอกนี่แยกเพศ แล้วก็แยกต้นด้วยนะครับมีต้นผู้ต้นเมียนะครับ สีนี่ของดอกนี่ บางต้นก็เป็นสีขาวบางต้นก็เป็นสีเหลืองหรือบางต้นก็เป็นสีขาวเหลืองก็ออกโทนนั่นแหละนะครับโทนนั้นก็อย่างที่หลวงพ่อให้พวกเราได้เห็น นะครับ เพราะฉะนั้นลูกก็เลยจะอยู่ที่โคนต้นเยอะเยอะมากเห็นไหมครับ ต้นนี้ออกเยอะมาก ทีนี้ผลนี่เป็นผลรวมนะครับออกเป็นช่อผลรวม เปลือกหุ้มนี่จะหนาสักหน่อยนะครับเปลือกหุ้ม หนาสักหน่อยทีนี้เปลือกนี่ถ้าเรามาลองชิมดูนี่รสจะเปรี้ยวนะครับ เปลือกหุ้มนี่จะมีสีน้ำตาลปนสีแดงนะครับ ปนสีแดงออกโทนน้ำตาลเข้มออกสีแดงเนื้อเนยนี่ หุ้มเมล็ดนะครับเนื้อเนยนี่จะออกสีเหลืองอ่อนนะสีเหลืองอ่อน บางต้นก็จะออกสีม่วงนิดๆนะครับหรือสีชมพูนิดๆมีทั้งเปรี้ยวทั้งอมเปรี้ยวอมหวานนะครับส่วนใหญ่จะเปรี้ยวนะครับแต่ก็มีบางต้นเหมือนกันที่ออกอมหวานกินอร่อยนะครับ เมล็ดนี่จะเป็นเมล็ด รูปกลมนะครับแต่ว่าแบนนะฮะรูปกลมแบน ทีนี้ มาดูการใช้ประโยชน์กันนะครับมาดูการใช้ประโยชน์ของมะไฟ นะเราชาวบ้านก็มาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ ผลสุกรับประทานได้นะครับทำน้ำผลไม้พวกนี้นะครับ รับประทานแล้วก็ทำน้ำผลไม้ผลอ่อนนี่นะครับผลอ่อนก็รับประทานได้นะครับ กับน้ำปลาหวานก็กินอร่อยนะครับ เปลือกผลนี่นำไปทำเป็นอาหารนำไปทำเป็นแกงส้มแกงอะไรต่างๆนะครับ ยำต่างๆนะครับยำต่างๆซึ่งเป็นพืชที่มีวิตามินซีสูงนะครับ ใช้ในการบำรุงกระดูกนะครับฟันลดไข้นะครับสรรพคุณ เขานำมาใช้เป็นยา ขับเสมหะนะครับขับเสมหะ โรค ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับอาหารไม่ย่อย รากนี่ใช้แก้วัณโรคฝี ดับพิษร้อนนะครับดับพิษร้อน บางคนก็ใช้รักษาเริมหรือหูสวัสดนะครับราก ทีนี้ลดอาการอักเสบนะครับลดอาการอักเสบก็ได้นะครับของกล้ามเนื้อของ ที่เรามีอาการนะครับ ซึ่งคนโบราณก็ใช้มานานแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราหามาได้ลุงปอก็อยากจะให้เราได้หามาลุงปอก็เอามาปลูกไว้ที่บ้าน นะที่บ้านลุงปอนี่ตอนนี้นี่เป็นต้นที่อยู่ที่บ้านลุงปอนะครับ อยู่บริเวณสวนป่ากินได้เรื่องปรัดนะครับต้นนี้แต่ต้นที่เป็นลูกนะเป็นต้นของบ้านตาจำรัดนะครับอยู่ในบ้านสะพานเต่า ลุ่มน้ำคลองจกนะครับลุ่มน้ำคลองจก ทีนี้ถ้าเรามาปลูกที่บ้านมันมีข้อห้ามอยู่นิดหนึ่งนะ เพราะถ้าปลูกผิดที่มันไม่เป็นมงคลถ้าปลูกที่บ้านนะแต่ถ้าปลูกที่ในสวนอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับไม่เป็นไรแต่ถ้าปลูกที่บ้านเนี่ยห้ามปลูกหน้าบ้านนะครับคนโบราณเขาถือก็ห้ามปลูกหน้าบ้านเพราะถ้าปลูกหน้าบ้านเนี่ยจะทำให้เป็นฟืนเป็นไฟอยู่ไม่เป็นสุขอะไรอย่างเนี้ยนะครับ ซึ่ง เห็นคนแก่ๆเขา บอกหลวงพ่ออยู่นะครับว่ามะไฟเนี่ยอย่าปลูกหน้าบ้านนะครับอย่าปลูกบริเวณบ้าน ดีที่สุดถ้ามีพื้นที่เยอะในไปปลูกในสวนอะไรได้ แต่ถ้าจะปลูกที่บ้านก็อย่าปลูกหน้าบ้านนะครับอาจจะ ปลูกให้เยื้องๆบ้านไปสักหน่อยก็ดี นะครับ ก็จะมีผลไม้ที่เป็นสมุนไพร นะครับเป็นผลไม้ป่าที่รสชาติอร่อย และผลไม้แปลกด้วยเป็นมะไฟ ลูกแดงนะครับลูกสีแดงซึ่งหาดูได้ยากนะครับ ซึ่งสมัยลุงปอเด็กๆเนี่ยกว่าจะได้กินเนี่ยต้องรอคนที่ไปเที่ยวในป่าและไปเจอนะบางต้นก็เปรี้ยวกินไม่ได้อีกนะครับ กินแล้วมันเปรี้ยวเอามาทำแกงส้มหรือกินกับน้ำปลาหวานได้นะครับแต่ว่าบางต้นเนี่ยหวานรสชาติหวานนุ่มนะเนื้อในนุ่ม นะ กินเข้าไปนี่แต่ว่ากินเยอะๆเนี่ยมะไฟกินเยอะๆไม่ได้นะครับ อย่างว่าที่ว่าแก้ท้องอืด แก้ ขี้ไม่ออกอย่างนี้นะครับ ท้องอืดอย่างนี้ มันมีกรดสูงนะครับมีกรดสูงสามารถที่ว่า กิน ระบาย ได้นะครับกินระบาย เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยอย่ากินเข้าไปเยอะนะครับถ้าเคยเจอเขาขายในท้องตลาดนะครับ แต่ว่าสวยงามนะครับออกเยอะมากและปลูกก็ง่ายนะครับปลูกก็ง่ายที่บ้านของลุงบอนี่เป็นประเภทเสียบยอดนะครับก็คงจะไม่ กี่ปีก็คงได้กินนะแต่ที่ต้นที่เห็นที่บ้านตาจำรัดชูพลที่ลุงบอเอามาให้เราดูพวกเราดูกันนี้เป็นตาจำรัดเอาจากต้นกล้าที่ขึ้นจากเมล็ดในป่า
แล้วครับ ก็คงจะได้รู้จักมะไฟ ลูกสีแดงหรือไฟกา มะไฟลูกสีแดง นะครับมะไฟแดง หรือถิ่นอื่นนะครับ อาจจะเรียกชื่อแต่ละท้องถิ่นไม่เหมือนกัน คงจะได้เห็นประโยชน์ กันแล้วและก็คงจะได้รู้จักเพราะว่า เป็นทั้งผลไม้ป่าที่กินได้ และก็เป็นทั้งสมุนไพร ที่ใช้ในการ รักษาโรคต่างๆได้บ้างนะครับได้บ้าง ซึ่งลุงผอ. ก็นำมาให้พวกเราได้รู้จักกันนะบางคนก็ไม่มีโอกาสได้เห็นของจริง นะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงผอ. ก็ขอให้พวกเราทุกคน จงโชคดี โชคดีและโชคดีกันทุกคน อย่าลืม กดติดตาม ช่อง YouTube ช่องลุงผอ. ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ